เมื่อผมเล่นแมปนี้ครั้งแรก เปิดมาผมก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เลยว่าจำสำรวจแมปด้วย ซึ่ง ตอนที่วิ่งไปอยู่ดีๆ ก็เห็นออร่าเหลืองๆตรงนั้นเลยจะเข้าไป แล้วพอผมวิ่งแน่และผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ติดขอบกำแพงบ้างครั้ง แต่พอจะวิ่งไปก็เจอแสงแดงๆอยู่พอดีผมเลยวิ่งผ่านอีกทาง ซึ่งใครรู้ชื่อ killer ตัวนี้บอกผมด้วย โอโดนไปจุกหนึ่งแต่ช่างมันเถอะแล้ว พอผมไปก็เห็นว่ามีคนช่วยไปแล้วผมเลยไปทางอื่น นั้นไง killer ตามมาด้วย สักพักผมก็รีบหาเครื่องปั่นไฟ เพราะเห็นว่าเหลือเครื่องสุดท้ายแล้ว แต่พอผมหันกลับไปมี killer ไล่ตามมาพอดีเลยวิ่งสวนกลับไปก่อน เกือบไปแล้วเหมือนว่าเพื่อนนำไปปั่นเครื่องสุดท้ายแล้วพอดี เอาเพิ่งพูดไปหยกๆเพื่อนล้มไปแล้วไงล่ะ แล้วเหมือน killer จะเอามาทางนี้ผมเลยหลบอยู่หลังกล่องตรงนี้ไปก่อนเพื่อ killer ไปจะรีบเข้าไปช่วย แต่พอจะช่วยเพื่อนก็โดน กระชากลงไปแล้วทำให้ผมต้องวิ่งหนีก่อนแล้ว รอบนี้เหมือนเพื่อนอีกคนกำลังปั่นไฟผมก็รอเพื่อนปั่นไฟจนเสร็จ นั้นไงประตูอยู่ตรงนั้นทำให้ผมวิ่งไปทางประตู แล้วพอไปถึงก็ผมก็ทำการแปะมือรอจนประตูนี้จะขึ้นสีแดงครบ3ดวงรอประตูมันเปิด โอเคประเปิดแล้วพอดีแต่ผมหันไปเห็นเพื่อนที่โดนจับไปผมเลยว่าจะช่วยแล้วจะรอดกันไป3คน
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
โอเคหลังช่วยเสร็จผมก็หนีสิรอไรเรียบร้อยผมก็หนีออกมาสำเร็จ ไหนใครมีประสบการณ์การเล่นบ้าง